หลายจะสรรเสริญพระองค์ให้เรานมัสการองค์พระผู้เป็นเจ้าคำสรรเสริญทั้งสิ้นมีแด่พระนามของพระองค์ ร่วมกันนะคะพระสิริจงมีแด่พระบิดาพระบุตรและพระวิญญาณบริสุทธิ์เหมือนในปฐมกาลบัดนี้และตลอดไปเป็นนิจ อาเมน ในเวลานี้ที่เราจะใช้เวลาในการนมัสการพระเจ้าและสรรเสริญพระเจ้าร่วมกัน ในพระธรรมของพระเจ้าได้กล่าวไว้ว่าจงสรรเสริญองค์พระผู้เป็นเจ้าจงสรรเสริญเถิดบรรดาผู้รับใช้ของพระองค์พระผู้เป็นเจ้าจงสรรเสริญพระนามของพระองค์ ขอให้พระนามของพระเยโฮวาเป็นที่สรรเสริญตั้งแต่บัดนี้และสืบไปเป็นนิจอาเมน เราจะร้องบทเพลงถวายแด่พระเจ้าเราสรรเสริญพระเจ้าร่วมกันด้วยสุดจิตและสุดใจของเรานะคะ ให้เรามีอิสระในการที่จะนมัสการในการที่จะยกมือในการที่จะปรบมือสรรเสริญพระเจ้า